สวัสดีสวัสดีครับ ตอนนี้ออมก็ยืนอยู่ที่ บนฟุตบาททางเท้า แถวถนนสะพานพุทธนะทุกคนนะ มาชมความสวยความงามของ ทางฟุตบาทของประเทศไทยนะทุกคนนะคือแบบมีความ พัฒนามากๆนะท่านผู้ชมดูโอ้โหมีความแบบกว้างขวางแล้วก็ ไร้ฝุ่นแล้วก็ไร้ขยะครับผมนะ มีความสวยงามมากๆครับผมนะสามารถ มาเดินเล่นหรือว่ามาเดิน ชมนะครับชมวิวนะครับ คือแบบ มองไปแล้วโอ้โห สะอาดหูสะอาดตามากๆนะท่านผู้ชมครับดูนี่ อ้อมเห็นก็ยังอึ้งเลยนะท่านผู้ชมครับอ๋อ ดู นี่คือทางเดินฟุตบาทของ ประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับดูอ๋อกับเนาะนี้เลยเนาะ มันนี้มอบกะมาย่าง ริมแถวๆนี้ครับผม บอกไว้เลยว่าบรรยากาศนี่เย็นแบบสบาย เย็นสบายแน่นอนทุกคนครับเนาะ พามาชมวิว แม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนครับเนาะ ตรงสะพานพระปกเกล้าทุกคนครับ ดูนี่เนาะ โอ้โหวิว สวยสุดๆทุกคนครับประเทศไทยเพิ่นสร้างได้จังได๋ครับ นี่หาชมได้ยากนะนี่ก็เป็น วิวแม่น้ำเจ้าพระยาครับดู มีความแบบ ระยิบระยับท่านผู้ชมครับเนาะนี่จะเป็นทางสะพานเชื่อมขึ้นข้างบนเนาะสามารถขึ้นข้างบนได้ครับผม วันนี้ก็มีโอกาสมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมนะ โอ้โหดูดิ ใครมาเดินชมวิวก็ สะดุดตาแน่นอนนะท่านผู้ชมดู ดูครับผม โอ้เห็นแล้วแต่สะออนนะผมนะ เสาเพิ่นก็ทำใหม่นะ ไปก็ทาสีใหม่ครับผู้ชมครับดูนี่ก็จะเป็น บริเวณถนนสะพานพุทธดูบรรยากาศดูวิว ของกรุงเทพมหานครครับผมดู แบบคือไปเห็นแล้วก็แทบอึ้งนะท่านผู้ชมครับเนาะ หลังจากที่บ่อ้อมกะห่างหายจากการรีวิวถนนเนี่ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมารีวิว คนทางฟุตบาทแห่งนี้ครับทุกคนดู โอ้ครับ เหลือบมากๆทุกคนเนาะ อ้อมเดินมาแต่พุ่นกับผม เดินมาบริเวณนี้ค่อนข้างจะ มีความสะอาดอยู่แล้วเนาะเขาทำเสร็จใหม่ๆเนาะทุกคนครับ นี่ก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้าทุกคนครับดูข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ สวยงามขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนดู <laughs> แบบนั่งเล่นนี่คือแบบสบายสบายเลยนะทุกคนครับดู เห็นวิว แม่น้ำเจ้าพระยาคือแบบสุดยอดแล้วครับผมนะเห็นแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับผมดู สวยงามจริงๆครับ ลงไปนู่นก็เห็นตึก คิงเทาเวอร์มหานครเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นไอคอนสยามครับผมดูวิวนะ สามารถมาปั่นจักรยานหรือว่ามาวิ่งออกกำลังกาย บริเวณนี้ครับผมดู คลิปนี้อาจจะบ่ยาวเนาะ อาจจะเป็นแบบ นี้เลยทุกคนนะอ้อมกา อย่างมาแต่มุมนู่นนะท่านผู้ชมครับป๊าดครับ คือแบบมองไปแบบสบายหูสบายตามากๆนะท่านผู้ชมครับ ใครเห็นแบบนี้ก็ มาเดินเล่นหรือว่ามาเดินพักผ่อนก็ได้นะครับผมนะ ก็มีจักรยานนะทุกคนนะ จักรยานเนาะจักรยานนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับโอ้โห โอ้โหจักรยานนักท่องเที่ยวต่างชาติครับผมดู สุดยอดครับผมนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวครับผมที่มาปั่นจักรยานเนาะ ชมทางเดิน ฟุตบาทของกรุงเทพมหานครเนาะแถวถนนสะพานพุทธครับผมนะ ดูทุกคนครับ แบบนี้ใครจะไม่อยากมาปั่นนะเพราะว่า สะอาดมากๆครับ นี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะทุกคนนะ คือแบบถ้าแบบทำระเบียงไม่ใช่ครับ ทำแบบที่นั่งเนาะ ที่นั่งแบบมานั่งพักผ่อนนะโอ้โหเห็นวิวดูครับผม วิวกรุงเทพครับสวยงามเลยครับผมนะนั่งแบบพักผ่อนช่วงเย็นนี่ถือว่าดีมากๆครับทุกคนครับดู กว้างขวางสะอาดหูสะอาดตาทางขยงทางขยะเพิ่นก็วางเป็นระเบียบนะครับผมนะดู ว้าว นู่น ออมเดินมาแต่ทางนู้นเนาะ ก็เป็นสะพานผมนะสะพาน พระปกเกล้าแล้วก็ทางบนเนาะก็จะเป็นสวนลอยฟ้านะทุกคนครับ ดูพื้นครับผมดูพื้นดูสะออนครับสะออน สุดมากคนครับดู วิวนี่ออมให้แบบ หลักร้อยเลยนะคนนะ คือแบบวิวสวยงามมากผมดูมาบริเวณนี้นะ ในตอนนี้ก็จะมีร้านอาหารครับ คือแบบบรรยากาศดีมากครับผม อันนี้คือแบบทางแบบเหลื่อม แบบเงามากๆทุกคนนะสี ดำๆเนาะ ตัดด้วย วิวแห่งนี้ครับผม ถ้าใครอยากสามารถมาย่างเล่นหรือว่ามาย่างเนี่ยก็สามารถมาย่างได้ครับผมนะ ประเทศไทยเพิ่นพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วทุกคนครับนี่เนาะ นี่บริเวณนี้ถังขยะ เพิ่นก็จะวางเป็นระเบียบครับระเบียบเรียบร้อยนะนี่เนาะ บริเวณนี้เพิ่นก็เก็บนี่เนาะยังไม่ได้เก็บไปแบบ เป็นระเบียบเท่าไหร่เนาะถ้าเก็บออกก็ยิ่งสวยครับผมนะ คือแบบนี่ ย่างเข้ามานี่ก็มีความร่มรื่นนะทุกคนครับนี่เนาะ ร่มรื่นอยู่แล้วเนาะนี่เพราะว่ามีต้นไม้ครับผมต้นไม้นะ ที่บริเวณนี้โอ้สุดยอดครับผม ไป ออกไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้โหท่านผู้ชมครับเนาะ มอมกะเดินมาจนถึง ฮอดสุดบริเวณนี้แล้วทุกคนครับ บอกได้เลยว่าวิวนี่หลักล้านแน่นอนทุกคนครับดูป๊าดวิวคือแบบ สวยงามมากๆนะท่านผู้ชมครับนะถ้าแบบทำเป็น ที่นั่งนะที่นั่งพักผ่อนนะก็คือแบบน่าจะเยอะนะท่านผู้ชมครับดู นี่คือแบบ วิวแบบเป็น ห้างไอคอนสยามบริเวณนี้นะทุกคนนะ นี่ก็คือตรงถนนหรือว่าทางเดินที่สะพานพุทธเนาะ อ้อมก็มาอยู่บริเวณนี้ทุกคนดู อันนี้คือแบบเพิ่นทำใหม่เนาะเพิ่งเสร็จใหม่ๆทุกคนคือแบบมีความแบบ สวยงามมากๆครับผมนะ เห็นแล้วก็โอ้โหแบบน่านั่งเล่นนะยามช่วงบรรยากาศเย็นๆนี่แบบคือแบบอากาศดีมากๆนะท่านผู้ชมครับนะ โอ้นานๆทีบ่อ้อมจะได้มาชาร์จพลังหรือว่ามาอัปเดตสถานที่พัฒนาของประเทศไทยเรื่อยๆนะทุกคนนะคลิปนี้ก็มาอยู่ที่สะพานพุทธนะทุกคนนะ เนาะ นี่กินนี่ก็บ่อ้อมก็ได้ถ่ายหรือว่า ได้ถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นแล้วเนาะวันนี้ก็จะมา เดินหลิ้นนะทุกคนก็เดินกลับไปที่บ่อ้อมมาเนาะคือแบบ อ้อมชอบบรรยากาศแบบนี้นะชอบแบบ ตามสถานที่ของไทยคือแบบสิ่งหนึ่งที่บ่อ้อมเห็นแล้วประทับใจคือ เพิ่นก็สิมีต้นไม้นะทุกคนคือแบบต้นไม้เนาะที่แบบเพิ่นปลูกเลยบ่ค่อยแบบตัดหรือว่าทำลายเนาะ โอ้อากาศเย็นมากๆทุกคนครับไป คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายเนาะกล่าวว่าสวัสดีครับสบายดี